สวัสดีค่ะพบกับทิปแทน React
สวัสดีค่ะพบกับพี่แทน React วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react KinnPorsche The Series La Forte ค่ะ ซึ่ง ใน วันนี้ที่เราจะดูเนี่ยก็คือมันไม่ใช่ EP 3 แต่คือเป็น
อือหือ
Special EP เนาะ
A few moments later.
พวกเรานะฮะนักแสดงจาก KinnPorsche The Series ครับ ผมอาโปครับ
ผมมาโค้ดครับ
ผมบิวครับ
ไอวันครับผม เจมส์ครับทำไมต้องยกมือ
มาครับ
ครับผม
เอ้ยเอาจริงๆอะตอนที่เราเห็นแบบ ตั้งแต่เปิดมาเราสื่อกับคนที่ชื่อเจฟ คือเขาหล่ออะเธอ เนี่ยคนเนี้ย
เออ
คือแบบเขาหล่อไปสะดุดตาเรามาก
กำลังประมวลผลอยู่แบบจำชื่อไม่ค่อยได้ไงเออ
แล้วคือในเรื่องเขาเล่นเป็นน้องชายของคินใช่ปะล่ะ
อือหือ
หล่อเหมือนพี่เลย
จริง พี่ดิ
แต่คือคนที่ชื่อบิวอ่ะเขาน่ารักมากๆ ตอนที่เขายิ้มมีเสน่ห์ยิ้มหวาน
พี่ก็คือหล่ออะ
ก็ KinnPorsche ได้ on ไป 2 EP แล้วครับผม ซึ่งพวกเราประทับใจมากๆ ก็ไปดู feedback ดูการตอบรับของแฟนๆ ก็ขอบคุณมากๆ ที่แบบว่าให้การตอบรับกันอย่างดีมาก แล้วก็พูดถึงซีนต่างๆ ซึ่งทีเนี้ยพวกเราอ่ะอยากจะ ให้ของขวัญคืนกับแฟนๆ โดยการที่เราจะมาเล่นซีน
น่ารักอ่ะ
จริง
ที่แฟนๆพูดถึงเนี่ยีกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าความน่าสนใจคือพวกเราอ่ะ
ดูด ดูไมโมงดี
จะมีการสลับ
เออ <laughs> ยิ้ม
ซึ่งเป็นซีนที่ชื่อว่าประทับใจจาก
พี่ใหม่มีเสน่ห์มากอ่ะ
จริง
KinnPorsche La Forte เนาะมี 5 ซีนใช่ไหมที่เราเซตเล่นกัน
ใช่ใช่มีซีน
ครับ
ใช่ใช่มีซีนปลาคาร์ฟด้วยต้องมาดูว่าใครจะเล่น
ใครเล่นเป็นปลาคาร์ฟเหรอ
ลองเดาดูว่า คนที่อยู่ในเนี้ยจะเป็นใครที่มาเล่นซีนนั้น
อันนี้คือ
แล้วก็สามารถติดตามได้ที่ iQIYI La Forte
เขาน่าจะถ่ายบ่อยเนาะ
เหมือนกำลังคิดแต่ละคนอ่ะเออ
ไม่พูดอะไรกันหรอ
ไปดูกัน
ก็ซีนแรกที่พวกเราเล่นนะครับ เป็นซีนที่พอชอะพูดคุยกับปอร์เช่ว่าโดนเจ้าหนี้มาทวงบ้านนะ แบบจะเอาไงกันดี แล้วก็ในซีนนั้นปอร์เช่รู้สึกไงบ้าง
ต้อง
ดูเคมีของโปแล้วก็ของมาโค้ดว่าแบบเข้ากันมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
ดูสองคนที่เลย
หัวเราะคือก็เบาๆหน่อย
อืม
น้องยังเด็กไงคืออาจจะเลือกใช้คำไม่ถูก
อืมเขาก็เป็น <laughs> เวลาเห็นคนที่เป็นแบบเหมือนกันอ่ะเออแล้วรู้สึกเออเธอก็เป็นเหมือนฉันเลยนะฉันก็พูดไม่ค่อยตรง
เมื่อวานไง react ของพี่แดนนะ
เออ
แล้วก็เชื่อว่าเป็นอีกซีนหนึ่งที่ทุกๆคนประทับใจ
ก่อนที่จะเวิร์กช็อปผมคิดว่ามันยากนะเพราะว่าด้วยความที่ผมกดดันด้วยอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากเวิร์กช็อป
แต่เขาดีเนาะแบบพี่ๆก็แบบเออคอย support คอยแบบเออน้องมันไม่ใช้คำนี้นะอะไรเงี้ย
ผมคิดว่าผม กับพี่โปก็ทำได้ดีเพราะว่าแบบทุกคนอินแล้วก็เลยหายความกดดันผมคิดว่ามันง่ายแต่คำว่าง่ายสำหรับผมไม่ได้หมายความว่า
พอเข้าไปเล่นจริงแล้วมันจะเป็นแบบนั้น
ปล่อยปละละเลย ผมปล่อยปละละเลยมันกลับกลายเป็นว่าผมยิ่งต้องทำให้มันง่ายขึ้นไปอีก ใช่แล้วพอมาถึงวันนั้นน่ะต้องขอชมก่อนว่าพี่โปก็คือเล่นดีมาก
นี่
เป็นพอชในอุดมคติของผมเลยครับผม
ครับ
แล้วก็
เออ
ผมขอชมขอบคุณทาง ทีมงานทุกคนที่แบบว่าทำทุกอย่างได้สมจริงบ้านอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยครับแบบว่ามองทุกอย่างเอ้ยจริงมันเชื่อซึ่งสิ่งเนี้ยสิ่งที่ปอร์เช่ต้องการก็คือ ไม่ต้องการให้พี่เป็นอะไรคือเขาเป็นห่วงพี่มากคือเขาไม่อยากอยู่ตัวคนเดียวครับ
ลองเดาดูว่า คนที่อยู่ในเนี้ยจะเป็นใครที่มาเล่นซีนนั้น
เออ
อ่า
กินมาโอ้ยจับแขนจับแขน
เฮ้ย เฮ้ยคือ ซีนนี้มันไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ซีนพี่น้องละ
จริง
มันคือซีนที่แบบ เหมือน คู่ชีวิตเขา เหมือนกับว่านั่งเล่นด้วยกันเนี้ย
เออ โอ้ย ปล่อยให้พี่ซ่าสองคิดนะใช่ปะ
เออ
เฮียกินก่อนเลย เดี๋ยวก็หายร้อนพอดี
โหยดูกล้ามเป็นมันเลยอะ
จริง
อร่อยดีนะเว้ย ไม่กินเหรอวะ
ถ้ามันอยากได้บ้านหลังนี้ก็ให้มันไปเถอะเฮีย เราย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็กๆกันก็ได้
เธอมันให้ feel เหมื
มึงอะ
อน MV เพลงลูกทุ่งอะเข้าใจปะ
มึงอย่าพูดอย่างนั้น
แล้วคือพี่มายอะ เล่นได้หล่อมาก
อืม
คือแทบจะไม่มีที่ติเลยอะ แต่เอาจริงๆอะไม่ได้จริงๆ
อืม
ต้องเป็นน้องบาโค้ดจริงๆอะที่เล่น
จริงต้องเป็นคู่เดิมอ่ะถูกแล้วเออ
เออ
เออ พี่ซาดูแข็งมากเลยอะ
มึงรักบ้านหลังนี้ไหมวะ
ใครไม่รักบ้านหลังนี้มั้งอะ ถ้ามันอยากได้ก็ให้มันไป เอาเงินที่เหลือไปเช่าบ้านเล็กๆก็ได้
เงินพวกนั้นกูเก็บไว้ให้มึงเข้ามหาลัย
เฮ้ย
แต่เรียนไปก็ไม่ได้ใช้ไอ้เฮีย ผมออกมาช่วยเฮียทำงานดีกว่า
ด้วยความที่เราอินกับในซีรีส์แล้วไงเราก็เลยมองภาพนั้นไม่ได้
มันมองภาพเป็นพี่น้องไม่ได้เออ
มึงฟังนะ
เนาะ
ประมาณแบบ
มึงต้องได้เรียนที่ดีๆ
คือ แฟนที่โตกว่าหาเงินเลี้ยงแฟนเด็กของเขา
ความเป็นอยู่ที่ดี กูไม่อยากให้พ่อแม่เขาเป็นห่วง
ส่วนผมก็รับหน้าที่เล่นดนตรีสด โคตรเท่เลย โคตรเท่เลย
เอ้
เย้
ย ฉากนี้เขาเหมือนแฟนกันจริงๆอะมึงเหมือนแบบเออเดี๋ยวไปตั้งแบบ
ชีวิตจริงมันไม่ง่ายแบบนั้นนะเว้ย
สถานที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
โคตรแบดเลยว่ะ
แล้วมึงดูฝีมือมึงตอนเนี้ย โอ้โหลูกค้ากูจะไม่หนีหมดเหรอวะ
โหเฮีย
เขาดูแบบ น่าเอ็นดูอ่ะ
กินหน่อยเร็ว
มา
พี่อโปใช่ไหม
ผมเก่งกว่าที่เฮียคิดนะผมเก่งกว่าที่เฮียคิดนะ
เออเออเปียโป
เหรอ กูก็รักมึงเหมือนกันเช่
สีหน้าดีมากอ่ะ
อืม
เขาเข้าถึงบทเข้าถึงอารมณ์ กระดุมเสื้อก็คือ
ครับผม
ซีนต่อไปนั่นก็คือ ซีน นั่นก็คือซีนพีคกับพอนะครับ
เจอครั้งแรก
เจอกันครั้งแรก
ครับผมวันนั้นคุณรู้สึกไงบ้าง ผมเห็นก้นคุณด้วยนะ
เอ้ย
ปะแป้งด้วย
โลกเห็นทุกคนเห็น แต่ว่าจะเห็นได้ไม่หมดหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
คือตอนแรกอ่ะเราคิดว่า เขาใส่เขาเรียกนะเหมือนใส่ถุงน่องอ่ะ
อ๋อ
เขารู้สึกอ่ะ
แต่เขาคิดว่าไม่ใช่ถุงห้องนะตอนนั้นอะ
เพราะมัน ตอนที่เราดูอ่ะเราคิดว่าเขาคงไม่ทำอะไรที่ มันโป๊เกินไปอ่ะเขารู้สึก
อืม
แต่มันก็มีคิดไงว่าเขาจะโป๊หรือเปล่าเพราะว่า คือทุกวันนี้นักแสดงเขาก็เต็มที่ไง
จริง
แล้วเราก็คิดว่าตอนที่เขาถ่ายอ่ะก็ต้องมีเขากับตากล้องแล้วก็พวกคนจัดไฟที่ใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ยก็คือคนไม่เยอะแล้วก็ถ่าย แต่ก็คือจริงๆเพิ่งมารู้นี่แหละ
อืม
คือจังหวะนั้นน่ะคือพีทก็ทำกิจวัตรประจำวันปกติอาบน้ำแต่งตัวห่มผ้าขาวม้ามาอยู่ในห้องคนเดียวคือไม่มีใครมาอยู่ด้วยเลยแล้วก็เพิ่งมาเจอพอร์ตครั้งแรกคือเพิ่งรู้ว่าพอร์ตเป็น roommate ก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อันนี้เป็นใครเข้ามาได้ยังไงวะ
กูอาบน้ำแก้ผ้าอยู่ผมกูมาเป็นปีๆเป็นใครมาดูตูดกู
เอ้ย
บางคนอยากเล่น
ไม่
มาคนเปล่ามาคนเปล่า
ไปตามดูกัน
ไป
เอ้ย ไบเบิ้ลถ้าบทเป็นพีทเฮ้ย ไม้ถ้าบทเป็นพอสโอ้ย
เฮ้ยก็ยังไงอยู่นะพูดเนี้ย
คุยมันก็เหมือนแบบเปิดแนวใหม่อ่ะเออ
เอ้ย แต่ว่า มันเป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะว่า เราก็อยากเห็นเนาะว่าถ้าเขาได้รับบทเนี้ยเขาจะเล่นยังไง
อ่าใช่
แล้วคือรับบทพีทที่เล่น เป็นคู่ของตัวเองด้วย
อ่าฮะ ถึงจะคนละคนก็จะ
ทั้งสองคน เป็นคู่
เออว่ะ เออใช่ พี่ไม้รับบทเป็นพอส
นักแสดงหุ่นดีกันมากเลยอ่ะ
จริง เฮ้ย
เชี่ย เชี่ย
โทษที
ห้องดูโล่งนะ
ไม่รู้ว่ามึงทำอาหาร
เออ มึงแดกข้าวในห้องนี้ได้ด้วยเหรอวะ กูเห็นแม่งมีโรงอาหารตั้งใหญ่โต
จริงแดกที่โรงก็ได้แหละแต่เนี่ยยายกูส่งมา
เออ
เยอะ กูชื่อพีทนะ ได้ยินว่ามึงมาดูแลคุณคินเหรอ
เออ แล้วมึงอ่ะ
กูดูแลคุณแทนคุณ พี่ชายคุณคิน
พี่ชายคุณกิน กูเห็นแม่งแอคซะใหญ่โต กูนึกว่าแม่งคนโตสิแม่งคิ้วแม่งเข้มแม่งขาวแม่งสูงเฉยๆคิ้วแม่งเข้มแม่งขาวแม่งสูงเฉยๆคือ เหี้ยแม่งหล่ออย่างเดียวแหละกูว่านอกนั้นแม่งขี้เก๊กไอ้เหี้ย
อื ม
แม่งคิ้วไม่เข้มนะมึงถ้าแม่งตัวไม่สูงนะมึงถ้าแม่งขาวนะมึงเย้ย
ไม่รู้ว่าชมหรือด่าตัวเองกันแน่เนาะ
นั่งได้เลยไอ้สัส แล้ว มึงทำงานนี่นานหรือยังวะ
ก็สักพักละแต่จริงๆอ่ะบ้านเนี้ยมีลูกชาย3
เออ
คนคุณแทนคุณคุณคินแล้วก็คุณคิมแต่คุณคิมอ่ะแยกตัวไปอยู่คนเดียวชาตินึงจะกลับมาที
ดีว่างั้น
เอาเถอะ มึงแดกข้าวยัง มากินกับกูไหม
ใจมากเพื่อนแต่ว่ากูไม่แดกเนื้องูอ่ะกู
เอาจริงๆอ่ะ ตอนที่เขาเริ่มเล่นกันอ่ะ เรากังวลภาษาไทยของพี่ ไบเบิลมากเพราะว่า เขาอ่ะพูดอังกฤษเก่งแต่พูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง
อือหือ
แต่ตอนนี้ก็คือเฮ้ยเราดูไปเฮ้ยเขาจำบทได้อ่ะแล้วคือบทยาวเลยนะ
ยาว
อือฮึ
ยายมึงทำเนื้องูวะ กูไม่แดกเนื้อแมวอ่ะ
ฮะ
สงสารมันด้วย
มึงดูยังไงเป็นเนื้อแมวอ่ะ
ก็นี่ไง ตีนแมว
อ๋อนั่นเหรอ
ถ้ามึงโยนมาอีกกูจะไปต่อย
อ่ะมาครับผม
และนี่นะฮะซีนต่อไปคือซีนที่พอสได้มาเจอแทนคุณครั้งแรก พอไม่รู้ว่าแทนคุณคือใคร แล้วเสร็จปั๊บแทนคุณเดินเข้ามาด้วยความเกรี้ยวกราดแล้วบอกว่าใครฆ่าเซบาสเตียน
ใครเป็นคนฆ่า
อะไรนะอลิซาเบธอลิซาเบธ เซบาสเตียนไม่หรอ
แอนอลิซาเบธ
ก็ทั้งสองตัวไง
จริง
ฆ่าเป็นสองตัว
ทีนี้ไอ้นี่ก็ตอบมาว่าคือ
พอส มึงชิบหายแน่
สวยแน่
แล้ววันนั้นพอก็รู้สึกว่าชิบหายแล้วกูเพราะว่ากูไปฆ่าปลาเขาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วคุณลงมาโวยวายใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าใครจะรับบทเป็นแทนคุณ พอสพีท
ได้
รับรองได้ว่าวุ่นวายแน่นอน
ลองเดากันเล่นๆดูว่าใครที่เหมาะกับการเป็นแทนคุณ
ด้วยความที่พี่ต๋องเนี่ยเขาเล่นไว้แบบสุด
เจฟหรือเปล่า
ความเป็นแทนคุณคือแบบคิดว่าคงไม่มีใครได้เล่นเป็นแทนคุณได้
พี่ว่าไบเบิ้ลน่าจะเหมาะ
ลองดู
หรือว่า บาร์โค้ด
ใช่
หรือว่าพี่บอยอะไรนะ
ตอนแรกเขาคิดบาร์โค้ดเหมือนกันนะถ้าลองเปลี่ยนดู
จริงเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าใครจะเป็นแทนคุณใครจะเป็นพีทใครเป็นคนใครเป็นอาร์มครับ
ลองไปดู
ตามกันเลยเย้
นี่ เออสองคนนี้คือเขาสลับบทกันเออ เฮ้ยเอาตัวนี้ออกเลยเอานี้ออกเลย มายรับบทเป็นพล
อืม
เจฟรับบทเฮ้
เฮ้ยฉันอะ
ย คุณแทนคุณไบเบิ้ลรับบทเป็นอาร์ม
ดูไม่ผิดเลย สายตาเรานี่มันเฉียบแหลมเฉียบคมจริง
ไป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 
ขอโทษนะเว้ย ที่เคยว่าที่นี่เป็นคุกอะ แม่งค่ายทหารชัด
เอาหน้ามึง ออกงานจริงเดือดกว่านี้อีก
ๆแล้วนี่อะไรเนี่ย
มันอยู่ในห้องขังเลย
จริง
นี่อะไร
ยังไม่เข้าซีนไง
แดกทำไม
เขาคำนวณไปแล้วว่ามันดีต่อสุขภาพดูสีแก้มกูดิ เอ๊ะขึ้นหัวเลยเอ๊ะขึ้นหัวเลย
แม่งงกกระเด็ดไม่ว่า วิ่งมาโคตร
ใครฆ่าอลิซาเบธกับเซบาสเตียน
เล่นใหญ่มาเลย
อืม
ใครวะ ปากคำสุดสุดหัว
ใครฆ่าอลิซาเบธกับเซบาสเตียน ใครเยี่ยวใส่บ่อปลาคาร์ฟกู
โหดอ่ะ อะไรแรก
เล่นบทแบบเลิกๆกันแล้วมึง
ได้ ไม่มีใครรับใช่ไหม
มึงก็จะทำได้ไงก่อนเออ
ไอ้อาม ซูมดิ ซูมดิ
มึงเยี่ยวเห็นมึงเยี่ยวเห็นมึงเยี่ยวใส่บอลปะครับกู แอม จับไหม
เอาฝั่งนี้
แอม
อันนั้น
แอม
มึงคือแบบว่า พี่มาเห็นเล่นเป็นพลใช่ไหมก็คือแบบเขารู้ตัวแล้วอะแบบไม่ใช่เขาอะ
เออเออ เออเขาไม่ใช่เขา
คืออีกฝั่งหนึ่ง
เออแต่
ก็คือคนที่เรียกยังไม่รู้ตัวไงว่าตัวเองอะพูดผิดอะเออ
เขาก็ไม่สะกิดบอกนะ แต่เจฟอะเออเล่นใหญ่จริง
จริง
แล้วเขาก็จะแบบมีความอะไรนะมีมุกอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ามุกได้ไหม
เออ
เขาทำเสียงอ่ะ
ส่วนพี่มายก็แบบหน้าเลิกลักเออ
อืม
ไอ้พล ครับจับแม่ง จับแม่ง
อืม อ้า
เฮ้ย
ยฉันชอบคู่นี้
จะต้องชดใช้อย่างสาสม
คุณครับ วันนี้ MUT รอบ final
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ยังพูดเลย แค่กัดไป
กูจะให้มึง ชดใช้อย่างสาสม
น่ารักอ่ะ <laughs> เลย
ปลาคาร์ฟของกู กูเลี้ยงมัน เช้าสายบ่าย เย็นก่อนนอนก่อนเข้านอนกู ร้องเพลง Happy Birthday to you Good night
เออ
แล้วมันมาทำอย่างนี้ได้ไงวะ ปากูอย่างนี้ โดนแน่
คุณหนูครับ วันนี้ MUT รอบ final
มีทีจริงด้วยวะ วันนี้ถือว่ามึงโชคดีไปนะ ไอ้พลไอ้อาม ไป
เกือบไปแล้วมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ซีนต่อไปนะฮะเป็นซีนที่เชื่อว่าแฟนนิยายหลายๆคนเนี่ยรอติดตามซีนนี้เพราะว่าเป็นซีนที่แบบเป็นไฮไลท์เลยของตัวของมาเก๊าเองนะครับผมกับใครครับ
กับพอชครับ
เอ้ยอันนี้อยากรู้ว่าใคร
โปเชื่อว่า
ว่าใครแสดง
นิยายอ่ะจำคำนี้ได้แม่นเลยก็คือว่า ซีนวันนั้นอ่ะจริงๆพอแค่เดินออกมาแบบสูดอากาศแล้วก็ฉี่ใส่บ่อปลาคาร์ฟแล้วพอก็โดนแทนคุณเล่นงานซะสะสมแล้วทีเนี้ยพอออกสูดอากาศไปเจอเด็กคนนึงที่แบบเอ้าไปโยนหินใส่น้ำที่มันมีปลาคาร์ฟเฮ้ยโดนแทนคุณเล่นแน่
ก็คือวันนั้นอ่ะเขาก็เป็นห่วงมาเก๊าไง
เขาห่วงว่าเขาโดนลงโทษไปแล้วไง
เขากลัว เขากลัวว่ามาเก๊าอ่ะที่เป็นลูกแม่บ้านในความคิดเขาอ่ะ จะโดนคุณแทนคุณอ่ะ
ลงโทษ
อ่าแต่คือเหมือนกับว่าความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่แบบที่เขาคิดไง
อืม
กลายเป็นว่าเขาอ่ะจะโดนยิงเอาที่ไปเล่นกับลูกมาเฟีย
อืม
เหมือนที่โดนเล่นมา
ใช่เหมือนที่โดนเล่นมาก่อนแล้วก็พอก็บอกว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะทำงี้ไม่ได้นะแล้วเด็กหันมาบอกว่า
เสือเสือ
เฮ้ย
แล้วอันนี้คือบทแล้วพอว่าอ้าวทำไมพูดจาเงี้ยเดี๋ยวตบให้ตาหลุดเลยนะอะไรเงี้ย
ตอนเข้าคือแบบเวกัสกำลังนั่งประชุมอยู่อ่ะแบบนั่งซีเรียสกับแบบว่าตระกูลแบบหลักแล้วก็มาเขาก็เดินเข้ามาแบบว่าเลือดไหลตัวเปียกคือแบบว่า
มาฟ้อง
มาฟ้องตอนนั้นขึ้นเลยบอกว่า ใครทำน้องกู ใครทำน้องกู
เนาะ
คือตอนที่เรา react EP 2อ่ะ เราไม่ได้พูดก็คือมันเป็นซีนที่ เหมือนว่าตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้โฟกัสสองพี่น้อง
อืม
คือตอนนั้นอ่ะ เวกัสอ่ะเขาก็ไปดูมาเก๊าอ่ะแบบประมาณว่าเฮ้ยน้องกูแบบเลือดไหลนะอะไรเงี้ยแล้วก็พาออกไปอ่ะคือเราชอบมากเลย เขาเล่นให้ดู เหมือนกับว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วคือเวกัสก็รักน้องมากๆ
แล้วมาดูว่าใครจะเป็นมาเก๊าใครจะเป็นพอช ใครจะเป็นปลา โอเคต้องไปรอดูนะครับผม
โอ้ยอโปรับบทเป็นบอดี้การ์ดอ๋อบอดี้การ์ดที่มาสุดท้ายใช่ปะ บิวรับบทเป็นพอสบาร์โค้ดเป็นบาเก๊าเอ้ย
ทำไมเนี่ย
เสือกเสือก
โอ้ย
กูถามมึงดีๆนะเว้ย พ่อแม่ทำงานที่นี่เหรอ
มึงจะถามเหี้ยอะไรหนาวะมึงจะถามเหี้ยอะไรหนาวะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อืม
ลุงไปบ้าน ดีเลยมึงมานี่เลยโดนคุณหนูแทนคุณล่อแน่
เฮ้ย
ทุย
โอ้ย
เป็นไงหลงหน้าไอ้เด็กเชี่ย มองอะไรกูตบตาหลุดเลยมองอะไรกูตบตาหลุดเลย
เฮ้ยเขาแสดงดีอะมึง
แสดงดีจริง
คุณมาเก๊าครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
สมกับเป็นแทนคุณอ่ะ
ไม่จริง มึงตั้งใจกวนตีนกู
ใจเย็นนะพวกหนู คุณเวกไม่ได้ตั้งใจ ใจเย็นนะพวกหนู
คุณหนูเล่นใหญ่มากค่ะ
คิด character อยู่
มึงว่าใครเพี้ยน
พวกหนูใจเย็นนะ
มึงว่าใครเพี้ยน
ใจเย็นนะพวกหนูพวกหนูใจเย็นนะ
ขาคู่กับมือ
ลุกไปเดิน
แล้ว
ใหญ่
โอ๊ย โอ๊ย มึงทำอะไรเนี่ย
ขอโทษครับ ผมมองไม่
ไม่จริงมึงกวนตีนกู
ใจเย็นนะคุณหนูคุณเวกไม่ตั้งใจ
มาเสียป่ะ
ใจเย็นนะ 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 ใจเย็นนะ
ไปกูไปกู ไปกู กูจะทำไหมให้สุด
อู้
ไอ้
คือหมดแรงเลยแหละ
ไอ้ชั่ว ไอ้ไป
มึงนี่เก่งนะ ทำงานกับไอ้เพียนนี่ได้ตั้งนาน
มึงว่าใครเพี้ยน มึงว่าใครเพี้ยนมึงว่าใครเพี้ยน
เฮ้ยถ้าอยากถ้าลองสลับบทกันไหม
เออ
เป็นจากพีท เป็นเวกัสจากเวกัสเป็นพีทน่าจะสนุกเหมือนกัน
ไป ไป ไปกู
มุมมองของพอสอะว่าแบบ อะไรเงี้ย ก็ได้มารับบทอื่นๆก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นกั้นขำนี่คือเหนื่อยมากจริงๆ
ก็เดินทางถึง ตอนที่2แล้ว ตอนที่3 4 5 6 จะเป็นยังไงคิมจะ
พี่ไมค์เขามีเสน่ห์ไม่ว่าจะทำอะไรหรือจะพูดอะไรเนี่ย เพราะว่าเขาหล่ออยู่แล้วเพราะว่าเราก็เลยมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอ่ะมันดูดี
24 ก็ได้
ไม่ได้อยู่ในเรื่องแล้วคิมจะมาตอน episode ไหนนะฮะแล้วก็จะมีความลึกลับมีปริศนาอะไรในเรื่องคิมไหมก็ติดตามอะไรในเรื่องคิมไหมก็ติดตามนะครับ
ครับผมแล้วก็เวกัสจะมาแบบเท่หรือว่าจะมาแบบหล่อครับผม
เหมือนกันเลยนะ
จะมาดีหรือจะมาร้ายครับผมรอติดตามครับ
ก็สำหรับตัววิวเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับ EP ต่อไปนะครับแม้เวกัสจะมาแบบแนวเท่หรือแนวหล่อก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขากลับมาที่บ้านตระกูลหลักดีกว่านะครับ มันดูน่าสนใจมากกว่า ก็ฝากติดตามด้วยนะจริง
ก็สำหรับผมก็ตัววอเช่ฝากว่าถ้าไม่มีเฮียแล้วผมจะอยู่ยังไง ครับ
ก็ดูพอสนะครับว่าพอส จะยอมคินไหมพอสแบบว่า
ยอมอะไรครับยอมอะไรครับ
ยอมเชื่อฟังไหม ยอมเชื่อฟังไหมแบบจะอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วมีความสุขหรือเปล่าหรือว่าแบบจะมีอะไรขัดตาอีกนะต้องไปติดตามได้ที่ iQIyi
ครับผม
ลาฟอร์ KinnPorsche The Series
โอเค โอเคก็ต้องไปติดตามได้ที่ KinnPorsche The Series La Forte ที่ iQIYI ที่เดียวครับผม
ก็จบแล้วนะคะกับการ React ซีรีส์ KinnPorsche La Forte ใช่ปะ
อ่า
Special Episode ค่ะ ก็คือ ใน ตอนนี้เนี่ยก็มีนักแสดงทั้ง 6 คนเนาะเขาก็จะมา ต่อบทกันอะเกี่ยวกับ
อืม
ซีนที่เล่นผ่านมาแล้วใช่ไหม
อืม
คือโดยทั้ง 6 คนอะเขาก็จะมี character ที่แตกต่างกัน คือตอนที่เราเห็น โปสเตอร์แรกๆหรือว่าตอนที่เราดูส่ง EP มาคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบน่ารักเขารู้สึกแบบดูหล่อในสายตาเราก็มีพี่หมาย
อือฮึ
แล้วก็วีบิว
อืม
กับเวกัส
อือฮึ
แต่พอมาดูตอนนี้คือเจฟอะเป็นอะไรที่แบบว้าวมากเลยคือแบบหล่อโดดมาเลยอะ
อือฮึ
แล้ว คือพี่ไมค์ใช่ไหมเขาดูเป็นคนที่อบอุ่นมากแต่คืออาปูเขาจะดูขี้เล่น
อือฮึ
แต่บิวอะคือสดใสมากๆเลยทุกคนแล้วตอนที่ แต่ละคนเขาสลับบทกันเล่นอะเนาะ
อือฮึ
คือก็จะได้เห็นเลยว่าแต่ละคนอะ เขาเหมือนกับว่าไงล่ะ
มาถ้าเล่นเป็นตัวละครนี้อย่างนี้เหรอ
ประมาณว่าเล่นตัวละครเนี้ยส่งมาเป็นยังไงแล้วก็เราจะได้เห็นว่า ศักยภาพของแต่ละคนอะเวลาแสดงออกมาเป็นไงใครมีของใครไม่มีของอะไรอย่างนี้
อือฮึ
แล้วก็บางคนเขาก็เคย cast ตัวละครที่เขามาเล่นแล้วใช่ไหมอย่างเจฟอะเขาเคยไป
อือฮึ
cast เป็นแทนคุณซึ่งเราก็เฮ้ยว่ะว้าวเหมือนกันนะเนี่ยแต่คือ
แทนคุณ อือฮึ
คนที่เขา cast อะ เขาก็เหมือนกับว่ารู้แหละว่าเราอะมีอะไรที่คล้ายกับตัวละครแล้วเขาก็จะให้เราเล่นอันนั้น
อือฮึ
ก็กลายมาเป็นแบบตัวละครที่เราเห็นอะว่าแต่ละคนอะรับบทใดบ้าง แต่คือแต่ละคนอะเขาก็เก่งนั่นแหละไม่งั้นเขาคงไม่ cast ได้หรอกใช่ปะล่ะ
อ่าเพราะคนแชร์ก็เยอะป้าแต่ละเรื่องอะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอจบการ React เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ